ใครจะไปเชื่อว่าแมวสามสีหน้ามึนที่เอาแต่นอนกลางตลาด จะกลายเป็นฮีโร่ช่วยเจ้าของร้านทองให้รอดตายได้ในเสี้ยววินาที นี่คือเจ้าถุงเงิน แมวไทยบ้านตัวอ้วน ที่ใครๆก็คิดว่าวันๆไม่ทำอะไร แต่ความจริงทุกคืนมันจะแอบซุ่มเงียบอยู่ตรงช่องระบายอากาศของร้านทองลุงบุญ สังเกตการณ์ทุกความเคลื่อนไหวด้วยแววตาเฉียบคมยิ่งกว่ากล้องวงจรปิด กลางดึกคืนหนึ่ง เงาดำของชายฉกรรจ์แอบงัดร้านเข้ามาพร้อมมีดสั้น มุ่งตรงไปที่เตียงของลุงบุญในเงามืด ขณะที่โจรเงื้อมีดขึ้น หวังปิดปากเจ้าของร้านเพื่อชิงทอง ถุงเงินที่เฝ้ามองอยู่ไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ มันขู่ฟ่อเตรียมพร้อมก่อนจะกระโจนลงมาจากที่สูงราวกับเสือร้าย จังหวะที่มันลอยตัวอยู่กลางอากาศ ถุงเงินไม่ได้ร้องเหมียว แต่มันกลับแผดเสียงเลียนแบบไซเรนรถตำรวจออกมาดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนเป๊ะ จนโจรขวัญกระเจิง นึกว่าตำรวจยกพวกมาล้อมร้านไว้หมดแล้ว โจรตกใจสุดขีดจนสะดุดล้ม ทิ้งหลักฐานสำคัญเป็นบัตรประชาชนไว้ ก่อนจะวิ่งหนีไปไม่คิดชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจตามรวบตัวโจรได้ทันควัน ทิ้งให้คนทั้งตลาดงงกันเป็นแถว ว่าแมวที่เอาแต่นอนตัวนี้ไปหัดทำเสียงหวอมาจากไหน แต่นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ตรงหน้าเจ้าถุงเงิน ก็มีปลาทูเกรดพรีเมียมวางรอไว้ทุกมื้อ ในฐานะผู้พิทักษ์ร้านทองตัวจริง